สวัสดีค่ะ KhaopunHappy นะคะ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์รัวๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ คุณพร้อมที่จะไปดูวิดีโอหรือยัง ไปกัน มาแล้วทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกม เก้าสิบเก้า คืน แต่ว่านี่คือ Find the ninety-nine Nights in the Forest นั่นเองนะทุกคน เกมนี้เป็นเกมตามหาสิ่งที่อยู่ในเกม ninety-nine Nights in the Forest แต่ตอนนี้เราต้องไปหา อันนี้คือกระต่ายนะทุกคน กระต่ายมันคือกบ โอ้ กบ เออ ทำไมกระต่ายถึงคือกบอ่ะ หน้าเหมือนกบแน่ๆเลย อันนี้ท่อนไม้นะทุกคน แล้วก็มาเก็บท่อนไม้ บันทึก ต่อไปเป็นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่อันนะ เบอร์รี่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ เบอร์รี่มันองุ่นเนาะ คำใบ้ที่สีแดง ไอ้เจ้าไดโนคิดที่สีแดงอยู่ไหน อืม นี่แครอทเหรอเนี่ย เก็บไปแล้วกันนี่แครอท โอเค นี่แครอท เอ่อเราต้องไปหาไอ้เจ้าเด็กตัวนั้นก่อน เด็กตัวนั้นอยู่ไหนนะเฮ้ย นี่ไง สีแดง นี่ไงเจ้าไดโนคิด เราก็เก็บมาเลย มันคือเด็กนะ คำใบ้สีสีแดง นี่ไง เจ้าไดโนคิด อ่า เราได้มาแล้วนะ ห้าตัว เอ่อ วันนี้เราจะมาหาทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนั่นเองนะทุกคน ต่อไปเป็นไฟฉาย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไฟฉายเก็บเลย ไฟฉายเก่า ต่อไปเป็นขวานทั่วไป เดี๋ยวนะ อันนี้ไฟฉายเก่า เอ้ย อืม ขวานเก่าอยู่ไหนเนี่ย ยากหน่อยนะ ขวานเก่าอยู่ไหนไม่รู้ ไหนอะขวานเก่า อะไรอะไอ้เจ้านกตัวนี้ต้องการใบไม้ห้า เราจะไปตามหาใบไม้ทั้งห้านะ เออ ขวานอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ย อันนี้ถาด เราตามหาขวานตอนนี้ โอ้ นี่ไงขวาน โอ้ พี่เดินผ่านมาอย่างนี้แต่พี่ไม่ได้หันมาดู นี่ไงขวาน แล้วก็เก็บไปเลย ขวานเก่า อืม ต่อไปเป็นอันนี้คำใบ้คือใกล้อยู่ใกล้กับต้นกล้วย อันไหนต้นกล้วย มันมีต้นกล้วยด้วยเหรอเกมนี้ มันมีโซนทะเลทรายด้วย เออ เอออยู่ใกล้ต้นกล้วย มันมีด้วยเหรอต้นกล้วย อยู่ด้านบนนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะทุกคน นี่ มีเนื้อด้วย เรายังไม่เก็บ เราจะเก็บเป็นลำดับลำดับนะ
Yeah.
ไม่ใช่ นี่มันไฟฉายนะทุกคน มันน่าจะไม่ใช่ตรงนี้ อืม เรายังไม่เก็บมันนะ ระดับทั่วไป เขาบอกว่าอยู่ใกล้กับต้นกล้วย อันไหนคือต้นกล้วยอ่ะ พี่ไม่เข้าใจ อะไรเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งคือยังไง เราไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตามหาดู ตรงนี้เป็นเขาวงกต อาจจะเป็นต้นกล้วยก็ได้ตรงนี้ <laughs> จะเป็นต้นกล้วยได้อย่างไรเนี่ย ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี เอ่อ ไม่มี ลองว้าไปที่เดิม เอ่อ ต้นกล้วยคือตรงไหนวะเนี่ย มันไม่มีอะไรต้นกล้วย ไอ้เจ้านุบต้องการห้าใบ ตามหาใบไม้ก่อนไหมทุกคน นี่ไงใบไม้ เก็บไป โอเค ชิ้นแรก ชิ้นที่สองจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้ เอ้ย ทำไมอ่ะ มีชุดเกราะ หาทั้งหมดห้าชิ้น เมื่อกี้เราเจอตัวอะไรไม่รู้เหลืองๆ เดี๋ยวเรายังไม่เก็บ เอ้ย นี่ไง นี่ไง ชิ้นที่สองอ่ะฮะ นี่ไงชิ้นที่สาม เนียนเลยนะ ลงไปในนี้ ตรงนี้เป็นที่ใส่รหัสที่ว่าไม่น่าใช่ พี่ออกมาก่อน อืม นี่ไง นี่ไง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ใช่ไหม ใช่แล้ว ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าน่าจะอยู่ด้านบนหรือเปล่า พี่ไม่รู้ เอ้ย ตก ออบบี้เนี่ยนะ พี่ทำให้มันจึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปไปไปอืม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 มีหมีแบแบตรงนี้ด้วย เอ่อ ใบที่ห้าอยู่ไหนล่ะเนี่ย พี่หาใบไม้ที่ห้าไม่เจอ อยู่ไหน ใบไม้ชิ้นที่ห้า อันนี้มันไม่ใช่ ตายแล้ว โอเค ไหน คืออะไร นี่ไงไบโอมทะเลทราย ฮะ เนี่ยนะ ฮะ อยู่ใกล้กับต้นกล้วย โอเค นี่คือต้นกล้วยของประเทศเขาเนาะ ต้นกล้วยประเทศเขาจะเป็นแบบนี้ แปลกๆนะเนี่ย กระสุบ คืออะไรอ่ะ น็อตไม่ใช่หรอก กระสุบอะไรของเขา คำใบ้อยู่อยู่ใกล้กับต้นกล้วย แสดงว่ากระบองเพชรในที่นี้คือต้นกล้วย คิดได้ดี นี่ไงพี่เห็นแล้ว ทำไมเขาถึงไม่ให้อยู่ในไบโอมหิมะ อ่า พี่งงทำไมเขาไม่อยากให้อยู่ไบโอมหิมะ ไม่สิ ไบโอม ไบโอมแมกมา เอ อันนี้เนี่ยสังกะสี เก็บไปเลย แผ่นเหล็ก <laughs> แผ่นเหล็กเหรอเรียกว่าสังกะสี <laughs> เอ่อไปดูต่อไปนะ เป็นถุง ถุงอยู่บนพีระมิดอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่บนพีระมิดจริงๆด้วย กำลังนั่งอยู่เลย โอแซก อ่า รูปร่างดี ต่อไปคือเนื้อ เนื้ออยู่ตรงไหนนะ อืม เขาบอกแค่ว่าอยู่ในทะเลทรายอ่ะทุกคน ตรงนี้มีปืนด้วย โอเค เราจะจำไว้ เดี๋ยวเราจะได้เดินมาเอา ประมาณนั้น ขึ้นมาตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ไม่ใช่ ต้องตามหาเนื้อ เนื้ออยู่ไหนอ่ะ พี่จะไปรู้กับเขาไหม บอกแค่ว่าอยู่ในทะเลทรายอย่างนี้มันก็ง่ายเกินไป ในนี้มีถังน้ำมันเลยถังน้ำมันอยู่นี่ เอ่อ อยู่ในทะเลทราย ไม่แน่ทะเลทรายจะเป็นอยู่ที่พื้นสีเขียวก็ได้ <laughs> ไม่น่าใช่อย่างนั้นนะ เอ่อโอ้นี่ไง เห็นโด่งๆเลยนี่พี่สตาร์เซอร์หรือไง พี่ไม่เจอนี่ไง เก็บไปเลย โมเซล ทำไมถึงเป็นโมเซลล่ะ มันคือเนื้อสัตว์ สิบสองแล้วทุกคน อันนี้เขาบอกว่าอยู่ข้างนอกบ้านในทะเลทราย อันนี้พี่เห็นอยู่อยู่ตรงบ้าน นี่ไง ยืนเราได้เห็นแบบนี้เลย ตัวเหลืองๆกินมาม่าเยอะ เพื่อนข้างๆเรานี่เป็นเดอะฮัก ดูหนังเดอะฮักเยอะเกินไป นี่คือหน้าตาเขา คุ้นชินคุ้นเคย ไม่คุ้นตา อ้าว สิบสามนะทุกคน สิบสามพลิกกลับได้จะเป็นอะไรนะ อยู่บนยอดเขาจุดเกิด อยู่ตรงไหนนะ ยอดเขาจุดเกิด อืม ยอดเขาจุดเกิด พี่ว่าน่าจะเป็นยอดเขานั้นนะ เพราะว่าเขาบอกว่ายอดเขา พี่ไม่รู้ว่ายอดเขาไหนนะ ยอดเขานี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้มันเป็น flashlight อืม อืม เอ๊ะ อยู่ไหนวะ คำใบ้อยู่บนยอดเขาจุดเกิด ไม่ใช่ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนจะมีหมีกระบี้แบร์ด้วย โอ้ ตกน้ำแล้วตุยด้วย ที่ว่า เก้าสิบเก้า คืนน่ะ ต่อไปน่าจะเป็น หลังจากที่เคยอัปเดตหิมะ เอเลี่ยนแมกมาเข้ามาต่อไปน่าจะเป็นทะเล ทะเลเข้ามาเลย ตรงนี้อ่ะมีหมีแต่ว่ามันไม่ใช่ อืม ขวานอยู่ไหนเนี่ย พี่ว่าเราลองไปหายอดเขาอื่นดีกว่า ถ้าเราดูที่นั่นแล้วมันไม่เจอ อืม ไปหายอดเขาอื่นกัน อืม กตัสุมัสเกเอ ตรงนี้ไม่มี อุ้ยนี่ไงใบไม้ ที่หาครบแล้ว โอเค นี่ไง อ๋อ เขาให้เป็นแบนเดดเรามา เออไม่น่าใช่ อาจจะเป็นยอด ยอดไหนอะพี่สับสนไปหมดแล้ว ยอดไหนที่พี่ขึ้นไปเมื่อกี้ อยู่บนฟ้าหรือเปล่า อยู่บนยอด ยอดเขาอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดู เออไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นชุดเกราะ อืม อ่ะ อืม น่าจะเป็นทางนู้นนะ พี่ว่าน่าจะไม่ใช่ เอ๊ะ พี่ว่าน่าจะใช่แน่ น่าจะยอดเขา โอ้นี่ไงบันได โอ้จริงๆด้วย พี่น่าจะตาเสื้อนะ โอเค ไปไปไปเก็บเลยแล้วกันนะทุกคน ไปกันต่อ สปอกอ่าสขวานที่ดีนั่นเองนะทุกคน ต่อไปคืออะไรข้าวโพด โอ้ข้าวโพดนี่พี่เห็น ที่มันมีบ่อน้ำอ่ะอ่ะฮะ มาแล้ว นี่ก็จะเป็นข้าวโพด จากนั้นเราก็ทำการเก็บข้าวโพดไปเลย ชุกจักกะไปโตกะตะกะโตสะข้าวโพดเรียบร้อย เราได้ข้าวโพดเรียบร้อย ดีใจมากเลยเจอสิบห้าแล้วทุกคน เราต้องหายี่สิบสามก็เหลืออยู่เยอะอยู่ ประมาณแบบ เอ่อ ประมาณแปดนะทุกคน โอเค ต่อไปเป็นถ่าน นี่ไงถ่าน เก็บเลย ถ่านหิน น่าจะเรียกว่าชาโคนะ ต่อไปเป็น อ่า เทพธิดาแห่งพระพุทธเจ้า เอ้ย อะไรวะเนี่ย เทพธิดานางฟ้า เทพธิดาแปลว่าผู้หญิง อันนี้ไงตัวเหลืองๆเหมือนกันเลย สงสัยจะกินมาม่าเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้งบไม่ค่อยมีกินมาม่าไปก่อน โอเค ปึ๊บ เทพเป็นที่เรียบร้อย ใครที่เก็บนางฟ้าตัวนี้ได้ก็เทพนะทุกคน ต่อไปบนภูเขา อันนี้พี่เห็นบ่อยพี่ไปเยอะ อยู่ตรงนู้นแหละ เฮ้ย มันง่ายขึ้นเรื่อยๆแฮะ เพราะเราเคยเจอมาแล้วไง อันนี้คืออันที่สิบแปด แล้วก็เก็บไปเลยชวับ เนื้อสเต็ก <laughs> เก็บเป็นที่เรียบร้อยอ้ออันนี้พี่ก็เห็นแล้ว มันอยู่แถวๆนี้แหละ ต้องอยู่ตรงที่ มีเด็กกำลังร้องไห้อวย นี่ไงตรงนี้ไง ก็เก็บไปเลย เออ ร่างกายหนัง ตานั้น ต่อไปบนยอดเขาชาลาย ทุกคนทำไมมันต้องผัดกันไปด้วยอะแทนที่จะแบบแบ่งให้หาในโซนหญ้าก่อนแล้วค่อยมาอยู่ในโซนทะเลทรายอะมันไม่ใช่ เกมอื่นก็เป็นแบบนั้นแหละ โอเค ยอมแล้วก็ได้ นี่ไงตรงนี้แหละ มันมีถุงอยู่ตรงนี้ ถุงขนาดยักษ์ ไม่ใช่ยักษ์สิ ถุงดีนั่นเอง ตอนนี้พี่เจอแล้วยี่สิบเหลืออีกสามนะทุกคน แล้วก็จะจบกันแล้ว อันนี้บนพีระมิด พี่เห็นละ บนพีระมิดอยู่บนนี้ สูงสุดเลย นี่ไง พีระมิด เฮ้ย พัดลม เออ นี่แหละ พัดลม เก็บไปเลยสวบปั๊บพัดลมไม่ทำงาน ทำไมต้องมีชื่อยาวๆด้วย ไม่เข้าใจ พัดลมพังก็จบละ อันนี้บนยอดเขาทรายนะคะ มีทั้งยอดเขา ยอดเขาดิน ยอดเขาทราย มีหมดนะฮะ นี่แหละ ตรงนี้แหละ ทำการเก็บไปเลย วิทยุเก่าสวับปั๊บ วิทยุกาลาวเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นทุกคนพี่ดีใจมากๆเลยย่ะเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง คำใบ้ในทะเลทรายใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ในทะเลทราย เอ่อ ในทะเลทราย อยู่ในบ้านบ้านแบบไหนอะบ้านแบบนี้ใช่ไหม พี่ใส่รหัสมั่วๆได้ไหม
Nope.
วิวิตัวอะไรอ๋อเพื่อนเพื่อนตกใจนึกว่า เอส ซี พี อยู่ในนี้แล้วต้องกำจัดมัน ไม่ใช่นะ อ่ะจริงๆนะทุกคนอันนี้มันเหมือนในเกม Blox Fruits เลยอะ <laughs> ที่มันอยู่ในโลกหนึ่ง อ้าวก็จะมองนี่ก็ชินมองก็ ทำใบในทะเลทราย โยนี่ไง ตรงนี้แน่นอนเรายังไม่เคยเข้ามาหามันต้องอยู่แถวๆนี้ มันต้องอยู่ที่ที่เรายังไม่เคยมา เหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้น บนนี้ใช่ไหม Yes บนนี้จริงๆด้วยเก็บไปเลยนะทุกคน เราจะทำการจบคลิปแล้ว คาเค้นคิด แกคือตัวผู้ชายใช่ไหม เย้ดีใจมากเลยเราเจอแล้ว ยี่สิบสาม บอกเลยว่าครั้งนี้ easy ง่ายๆกระจิบนิดเดียวงั้นเราไปต่อกัน อี พี หน้านะทุกคน ตอนนี้เราเจอ ยี่สิบสาม แล้ว อี พี หน้าก็ ยี่สิบสาม จุ๊ม You all I can think of every drop I drink up You my soda pop my little soda pop คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อป เจ้าคือโซดาป๊อป